ทำม้าฉันเหรอ
หนูเลือกเอาเลยหนูใช้กุญแจโอ้โห
มา เป็นไง ไม่บักด้วย มา
มันไม่มีคนใช้ไง
นี่
หนูมีในตู้หรือเปล่าไอ้จี้จีจี้จีเด็กอะ
มีมี
เออไปเอานั้นก็ได้จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่
ไม่ ไม่ได้จะไปซื้ออะไรเลยนี่ตอนเนี้ย จะไปเปลี่ยนชุด
ก็หมายถึงว่าพอเปลี่ยนชุดเสร็จไงก็ไปแวะเอาที่ตู้นู้น
อ๋อ หนูมีในตู้ตู้รถ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งไปดำน้ำมา หมาม้าอยากดำน้ำไหมหมาม้าเดี๋ยวพาไปดำ
อ้าวว่าใช้ที่จีเหล็กเหมือนกันเหรอ
ถ้าสมมุติว่ามัน ถ้าสมมติว่าเราเราลงเรือดำน้ำแล้วมันไม่รอดเราไปพาม้าไปดำน้ำได้นะ
ได้
แต่ม้าไปเปลี่ยนชุดไปดำน้ำนะ เพราะว่าแบบว่าเดี๋ยวมัน มันต้องมี safety
ต้องมีชุดอะไรนะ
ชุดชุดดำน้ำ
หนูใส่ของหนูให้ดูหน่อยว่าว่าเมื่อวานใส่ชุดไหนไปดำน้ำมา
ได้
อย่างเงี้ยเอาจริงเหรอลูก
จริงมะ นี่เดี๋ยวตรงบึ่งไปนี่เลยนี่ ไปดำน้ำเลย ไม่มีใครเห็น
อืม แต่มาต้องไปตู้ก่อนนะ
ไม่เป็นไรม้าไม่มีใครรู้
โอเคมาไม่ใส่อยู่แล้วหนูใส่เลยเดี๋ยวใส่ชุดเป็นเพื่อนชุดพอรับได้อยู่แขนอะไรอ่ะ
แขนสาม แต่กางเกงมันขาดอะมามันต้องใส่นั่นนั่นต้องใส่กางมันต้องใส่ขากางเกงสิบเก้า มันจะขาดำนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเราลงน้ำขามันดำอยู่นะ
ไหนอะมันขาดตรงไหนอะ
ค่ะ
หมายถึงถ้านั่งอะเหรอใช่ไหม
ใส่ใส่
ไม่นั่งไม่นั่งให้ใครทั้งนั้นเสร็จละไปแป๊บนึง
มา
เปลี่ยนหมวกก่อนเดี๋ยวสิลำบากเลยเนี่ยหาหมวกเนี่ย
มามาใส่แว่นตาแบบลูกไหม
อืม
เพื่อแบบว่า
โอเคโอเคโอเค
น้ำน้ำทะลงทะเลมันเข้าตรงเข้าตาขึ้นมานะ
โอเคโอเคโอเค
มันจะแสบตานะ นี่แว่นตาเจ็ดสิบแปด
วิหลินใส่นี้เปล่า เอ๊ะ
อะไรอะ
เอ้ยไม่ใช
แม่นี้มันหน้ากากกันแก๊สมา
่ ถ้ามันไม่มีเหรอที่แบบดำน้ำอ่ะ เอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี เนี่ยถ้าไบร์ทอยากดำน้ำแบบจริงจังนี่ถังออกซิเจน ต้องมี
ไม่ไม่ไม่ ดำมาสังคมเฉยๆลูก
<laughs> ไม่ได้ไปเกาะจะดำน้ำอยู่ข้างล่าง ไปมา มันอยู่ตรงไหนอะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลัง ไม่ได้ใช้นานใช้คำว่าไม่ได้ใช้เลยแป๊บหนึ่ง เคยนั่งไหมเรือดำน้ำอ่ะ
น้ำแข็ง อืม มาไปดูว่าใครทำอีกเดี๋ยวปะ
ถ้าไททานิกที่ไหนถ้าเลยถ้าเราเลยจากตรงนี้ไปอ่ะตรงแถวแบบทางเรือรบทางอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีระเบิดอยู่ข้างล่างด้วยนะ
ใช่เหรอมั้ง
ใช่แต่ถ้าขับชนก็ตายนะ น่าจะตาย
อ้าว
อ้าวก็ระเบิดไงลูกเป็นเขตแบบระเบิดอ่ะ ม้าเคยแบบว่าเรือบักก็เลยแบบกลับมาไม่ได้ต้องใช้ลำเนี้ยแหละ เราเห็นกล่องยัง
เห็นแล้ว
ม้ากำลัง
แล้วทำไงอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ขอบคุณสำหรับเดือนที่สิบเอ็ดด้วยครับ อู้ ว้า
แป๊บนึงนะม้าจำไม่ได้อ่ะมันไม่เหมือนฮออ่ะ
มั้งไม่รู้ ตอนนี้เราไม่อยู่กับโลกภายนอกแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับโลกดำน้ำ
หนูได้ยินเสียงกล่องยัง
ได้ มันอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงมันอยู่ในดงเนี้ยมันจะมีแดงๆอ่ะ ไหนวะ
โอ้ยเรา อ๋อ ถ้าเราไปปลูกกัญชาเราใส่เอ็มดีป่ะ ทำม้าฉันเหรอหืทำม้าฉันเหรอหืแกทำม้าฉันเหรอ แกทำม้าฉันเหรอ
เราเห็นทะเบียนรถมันไหม
ใครทำม้า ฮะ
เราเห็นทะเบียนรถมันไหม
ไม่เห็น
ที่แปดสีขาวใช่ปะ
ไม่ ไม่เห็นม้า เมื่อกี้หนูจะไปเอามันอีกคนนึงแต่มันอุ้มเพื่อนไป
มาคิดว่ามาเห็นแล้วตอนเดินเข้ามาแต่มาคิดว่าปกติไง
ใช่ หนูไม่คิดว่าผู้หญิงจะเป็นโจร
เออ
หนู หนูเห็นมันทีวับตอนแรกหนูเห็นมันอุ้มม้าไปแล้วทีนี้หนูก็เลยไปใส่มันก่อน
ยืนไว้ยืนไว้แป๊บนึง
อย่ามาทำม้าฉันนะ แค่นั้นล่ะ ทำไมมาเจอได้แล้วลูกยังไม่เจอเลยเนี่ยเจ้าเอง พอเห็นพอเห็นสักนิดเลย โอ้ย ยังวะ อืม โดดไป ดีนะยังไม่ได้จกอะไร อืม เฮ้ยแล้วมาไปไหนอ่ะ มาหาย อุ้ยไม่นานว่ะเดี๋ยวมา
กาวีตรงนี้มีกี่เคสนะ
ไม่หายกินอะไรอ่ะ
ไม่นักเก็ต
บักนะ
อาคีอ้วน ไม่หายละ
ตัวบักนะระวังขับรถไม่ได้อะรถมันบินอ่ะ
โอเค
พี่ก๊อฟพี่
หนูต้องเป็นหนูแล้วแหละ
หืม
คุณโรงพยาบาลใหม่นะข้างหน้าใครต้องพารถไหม
ไม่ไม่ผมต้องเบิกรถพี่ผมขับเบลเลอร์
ก็เปิดดิ
คันเอาขึ้นคันปกตินะ
ขับมา
ไก่โอก
มันลูกเขยฉันนี่
ไก่โอก
ว่าไงคุณลุง
โอ้ รถบักรัวๆเลยว่ะแม่ง
มามาว่าไงนะ
บอกว่าให้หนูเบิกรถ
ต่อยต่อยหน่อยได้ไหมต่อยหน่อยได้ไหม
แต่ว่ามัน
ไม่บัง
รักลูกเปลี่ยนเปลี่ยน
มันต่อยได้ไหมม้าแต่ต่อยไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยหลิน หลินวะ
เอ้ยว่าไง
แหนมอะไร
เอ้ยมีปัญหาอะไร
เพื่อนตีไม่ช่วยเหรอ
เอ้ยแล้วไปช่วยยังไงอะออกแล้ว
โอ้
ว่ามีทำอะไรมันขึ้นมาเสียเวลา ขึ้นมาขึ้นมาเสียเวลา
เดี๋ยวเบิกแลนส้มก็ได้
ไอ้บาสมึงได้ยินกูปะเนี่ย
ได้ยินพี่แต่หน้าไม่ไม่โหลดสักทีพี่
มา
มันเนี่ย
มาม้าสเก็ตบอร์ดมี
บักเปล่า
บ้าเมื่อกี้เราต่อยได้ปะ
ไปได้
ไม่เป็นไรใช่ปะ
ฮะกำลังไปแลนส้มเขาเพื่อน ไปสเก็ตบอร์ดหนูบักปะ
ไม่บาร์กไม่บาร์ก
เป็นหลิน
มาม้าเห็นลูกอยู่ไหน
มาเห็นหนูยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยนะ
อะตอนนี้อยู่ไหนละ
อืมเนี่ยอยู่แลนส้มเมื่อกี้หนูได้หนูได้ยินเสียงพี่โทนี่ไหม
ไม่ได้ยิน
โหชัดมาก